สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ What in the Box Channel วันนี้เราจะมารีวิว VGT TD 05 กันนะครับ 05 นี้มี 2 กล่องนะครับ มี 05 05-1 ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นกล่องของนารุคามิ กล่องของนารุคามิ ก็มีนะครับ แต่ว่าผมกล่องหายไหนไม่รู้ครับ ผมในช่วงนี้ผมก็จะมารีวิวแคนโกพาลาดินทำไมน้องๆหลายคนเขาอาจจะดูครั้งแรกมั้งเขาก็ถามว่าอ๋อพี่ ทำไมพี่ไม่รีวิวกล่อง Buster Blade กล่อง Buster Blade นะครับ พี่งดรีวิวนะครับ พี่จะไม่รีวิว พี่จะเริ่มรีวิวภาค2 EP 1โอเค กล่องตัวหน้ากล่องของกล่องนี้ก็คือ อันนี้เลยครับอัศวินหมาป่าซีเงินกาโม ด้วย skill แบบใหม่ Limit Break ทะลุทะลวงผ่านขีดจำกัด Limit Break นะครับ เราจะมากันต่อนะครับ มากันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่เกรดศูนย์กันต่อนะครับ เลยอยู่ในตัวนี้เลย สายลมแห่งทุ่งหญ้าซักกราโม เป็นเกรดศูนย์ตัวเริ่มที่ทำอย่างนี้ครับ Stop Vanguard นี่ครับ เริ่มกันทำนี้ครับ อ่ะ ต่อมา นี่ไม่มี skill นะครับ ผมขอแขขอวันนี้คลิปนี้ ผมขอ รีวิว unit ตัวนี้ เท่านั้นครับ ทุกตัวผมจะไม่รีวิว skill รีวิวนิดนึง แต่ไม่รีวิวมาก มากันเลยนะครับ กับตัวที่2 unit ตัวนี้เลย Fortune Braille เป็น stand trigger ไม่มี skill นะครับ ผ่านนะครับ ผมจะไม่รีวิว skill นะครับ มาตัวที่3 For Silent Furniture Critical Trigger ไม่มี skill นะครับ ตัวที่ 4 คือ Heal Trigger Elixir Somalia เป็น Heal Trigger มาตรฐานของ Heal Trigger นะครับตามกฎของแวนการ์ดให้ใส่แค่ 4 ใบห้ามเกินครับ ถึงมันจะมีตัวใหม่มาแต่คุณจะใส่ 8 ใบก็ไม่ได้นะครับ เขาบอกให้ใส่แค่ 4 ใบ ก็คือว่าต้องใส่แค่ 4 ใบ แต่ clan แต่คิดไอ้พวกคิดพวกดอยพวกเนี้ยใส่ได้หมด stand ใส่ได้หมด เช่นโนวาเขาจะเน้นเรื่อง stand นะครับ มากันเกรดศูนย์ตัวสุดท้าย นะคะวุฒเกดิออน เป็นเกรดศูนย์ มีพลัง 5,000 เป็น draw trigger มาตรฐานเกรดศูนย์อาจจะแปลกนะครับ shield พลังป้องกันครับ มีแค่ 5,000 ครับ ผมขอจะรีวิวเกรดหนึ่งแล้วนะครับ ผมขอแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตช้าๆนิดหนึ่ง นะครับ มากันเลยนะครับกับ เกรดหนึ่งตัวแรกของเรา ก็เป็นตัวที่ ride ทับ unit เกรดศูนย์ตัวนี้ครับสกาโมก็คือ อัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรตเกรดหนึ่งไม่มี skill มาตรฐานพลัง 8,000 ไปนะครับ มาเกรดหนึ่งตัวต่อมาชิลซิลเวอร์แฟงวิช นะครับมี skill พลังอาจจะน้อยหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิว skill ให้กับตัวนี้ครับ และมาตัวที่3ล้มหมุน แห่งพาหุบผาซักกาโมมี skill พลัง 6,000 นะครับ <coughs> เราเรื่อง skill ค่อยอธิบายกันต่อนะครับ แล้วก็ช้ากัน unit นี้ตัวเกรดศูนย์เกรดหนึ่งตัวต่อมาช้ากันจะมีความเกี่ยวข้องกับอัศวินหมาป่าสีเงินกาโม บูสแล้วจะอะไรได้อะไรค่อยมาดูกันต่อนะครับ แล้ว unit ตัวต่อมา นักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกัน ตัวนี้ก็มีการเร่งพลังเอาไว้บุกตัวเฉพาะเลยครับเอาไว้บุกกับแคนโกพาลาดิน นะครับ แล้วตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ Blazing โอ ตัวนี้เป็น unit ที่ทำให้แคนโกพาลาดิน เลือกทำไม มีดีอะไรแนะนำให้ใส่นะครับใส่เยอะๆกล่องเราจะอาจจะมีแค่2ใบแต่ว่าหรือซื้อกล่องนี้มาก็ได้ครับ มากี่กล่องก็ได้ครับ ก็จะได้เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเยอะๆครับมันจะดีมากครับ เพราะตัวนี้สามารถแจกพลังให้ พวกน้องๆแวนการ์ดเรียวการ์ดได้หมดทุกตัวครับ ต่อมาก็เกรด2ครับ
เหตุเกิดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับเพิ่งพบศพเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เอง แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไปดูความคืบหน้ากรณีของนักบิน ซึ่งก็เป็นนักบินของเรื่องเล่าเฝ้าเวหาสแปร์รีพอร์ต หายไปกับคณะเมื่อเฮลิคอปเตอร์หายไปในพื้นที่พม่าอย่างที่ทราบเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้คุณชัยณัฐ ศิรวรรณนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Aviation เจ้าของเฮลิคอปเตอร์ PC-130 ที่หายไปขณะไปปฏิบัติภารกิจร่วมค้นหา2นักปีนเขาชาวพม่า ตั้งแต่ 27 กันยาที่ผ่านมา และหนึ่งในผู้ที่หายไปก็คือกัปตันชัชวาลแห้งทอง หายไปพร้อมกับนักบินพม่าและผู้โดยสารพม่ารวม 3 ราย
ขออนุญาตนะครับ ขออภัยนะครับผมไม่เจอสเลการซอสนะครับสเลการซอส มันเป็น unit คล้ายๆ unit ที่ชื่อว่าสเลกันดับเบิลเอช มันคล้ายๆกันเลยครับ แต่ผมหาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ หายไปไหนไม่รู้เนี่ยสเลกันซอสแต่ skill คล้ายกันครับ ไม่เป็นไรหรอกครับดู เดี๋ยวพวกนี้กันนะ ไม่เจอครับสเลการซอสโอ้โหเสียดายจริงๆสเลการดับเบิลเอช ก็มี2ใบสเลการซอสก็มีอย่างละใบ แต่มันจะมีร่างของสเลการซอส1ใบก็คือสเลการเด็กเกอร์นะครับ ร่างหนึ่งต้องไปเอา TD06 อันเองนะครับ มากันต่อเลยกับ unit ตัวนี้ สุดยอดอัศวินเบอร์แมน สุดยอดอัศวินเบอร์แมนไม่มี skill นะครับแต่ว่า ความเกี่ยวข้องของ BT06 จะเกี่ยวข้องกับ unit ตัวนี้มากนะครับ นี่นะครับ จะสีผู้ร้อนบรอนเอเซล เดี๋ยวค่อยรีวิวให้นะครับ กล่องมัน เดี๋ยวถ้ามีว่างๆรีวิวกล่อง2กล่องนี้ให้หมดก่อนครับ เดี๋ยวจะหาให้ครับ ขออนุญาตหาเด็ก เนี่ยสเลกันเดกเกอร์ แต่สเลกันซอสหายไปไหนยังไม่รู้เลยครับ ขอโทษด้วยนะครับที่สเลการซอสหายไปเสียใจจริงๆสเลการซอสผมเคยมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับสเลการซอส สเลการซอสก็ดี นะครับ เกรด2ตัวนี้ก็ไม่มี skill นะครับ ผมจะไม่ลืม skill พลาดไป มากับ unit ตัวนี้ ชื่อว่าซักซักซิตเนเมียไลออน skill มันจะดีอยู่ตรงนี้ช่อง rear guard นะครับ นี่คือเขาเรียกช่อง rear guard ครับ มันจะดีตรงนี้ครับมันจะดีสำหรับป้องกันมากๆครับถ้า intercept มากับเกรด2ตัวต่อมา Charging Chariot Knight นะครับเกรด2พลัง 8,000 ข้ามไปแล้วครับ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือสเลกันซอสนั่นเองครับ แต่ซึ่งหายไปไหนไม่รู้ นะครับไม่รู้เหมือนกันครับ อ่ะครับ ทีนี้ก็ตาเกรด3มาแล้วนะครับ นะครับเกรด3ก็มีอย่างละ3ใบนะครับ เกรด3ตัวแรกก็เอา ตัวนี้นะครับ พายุแห่งสนามรบซักกาโมนะครับ unit ตัวนี้ก็ เป็นความสามารถเป็นร่างที่3ของ เป็นร่างนี้ครับนี่คือร่างแรกของมันนะครับ นี่คือร่างที่2ของมันนะครับร่างเกรด2ไม่มีนะครับ เป็น3ร่างที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับศักดิ์สิทธิ์ตาย นี่ครับร่าง3ร่างนี้ก็ มีอาจจะมีความสามารถแตกต่างกัน มั่ง แต่ว่า โอเค มารีวิวกันต่อเลยครับผ่านไปครับคลิปนี้ผมขอบอกแล้วยังไม่รีวิว skill กลับมาตัวต่อมาสเลกันดับเบิลเอชคือร่าง2ของ ร่างที่3ของสเลกันซอสไม่สิร่างต่อมาของสเลกันซอสนะครับ แล้วก็สเลกันแดกเกอร์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวค่อย skill มันจะเหมือนสเลกันซอสกับสเลกันแดกเกอร์ ถ้าคุณรู้จักสเลกันซอสคุณน่าจะรู้นะครับ มัน skill จะเหมือนตัวนี้ครับไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วมาต่อมาตัวของหน้ากล่องของเราแล้วเฟส3ใบสุดท้ายกับ unit ตัวนี้เลย ไม่ยอม อัศวินหมาป่าสีเงินกาโม ด้วยความสามารถแบบไหนไม่ นี่ผมจะรีวิว ตัว unit นะครับแต่ อันนี้ขอพิเศษหน่อย ILB ครับ LB4 อะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับ LB4 เนี่ยครับ LB4 อะไรเนี่ยครับเห็นไหมครับ LB4 นี้คือว่า มันเป็นความสามารถพิเศษใหม่เขาเรียกว่า Limit Break อยู่ในช่อง damage 4นะครับหรือมากกว่านะครับผมคุยแค่นี้ครับ unit ตัวนี้ มันก็ ช่วงนี้ก็ภาค2เขาจะฮิต Limit Break นะครับภาค3ก็มี4ไม่แน่ใจ ภาค3น่าจะเป็น Limit Break 5ขึ้นไปครับ มันอาจจะมีวิธีการ จำลอง damage ก็คือว่า หยิบการ์ดใบบนสุดต้องจ่าย cost หยิบการ์ดใบบนสุดมาวางไว้ damage จบ turn หยิบมาวางตรงนี้ครับ ไอตอนนี้ไม่มีนะครับแต่ skill ตัวนี้สุดยอดไปเลยครับเรียกพวกครับ แต่ยังไม่สุดยอดเท่ากับ unit ตัวนี้ครับถ้าสีผู้ร้อนบรอนเอเซล นะครับ แต่ว่าใครจะเล่นนี้กล่องนี้มีจำหน่ายนานแล้วครับ กล่องเนี้ยครับเห็นกล่องพี่ไหมครับเก่าแก่มากถ้าใครอยากเล่นโกพาลาดิน ทีดีกล่องนี้แล้วครับ พี่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ BT จะไม่มี trigger ครบนะครับจะไม่มี draw trigger กับ heal trigger คือ2ไอใบเนี้ยครับ แต่จะมี critical trigger กับ stand trigger นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอจัดแคนก่อนครับ 72 73นะครับ ขอจัดก่อนนะครับ 1แล้วก็0แล้วก็0นะครับ อย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ